สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติค่ะปข1เกิงกะเวียนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดหน่วยลงทะเบียนของคนที่จะไปน้ำตกผาแตกค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวนะคะ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่เนาะเขามาค่ะ น่าจะเวลาตอนนี้ 8:15 รถน่าจะมา 8:30 เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนย้ายจากจุดนี้นะคะ นั่งรถไปอีกประมาณสัก 20 นาทีเพื่อที่จะไปจุดเริ่มเดินของน้ำตกผาแตก ดูบรรยากาศค่ะ มีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันไหมคะ ช่วงนี้นัดอู้งานมากๆเลยนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่นัดเดินทางตลอดเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่างแค่วันเดียว ก็เลยแวะมาตัดวิดีโอที่ค้างไว้นี่แหละค่ะทุกคนทริปนี้นัดเดินทางเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานี้เองนะคะ สู่น้ำตกผาแตกที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ น้ำตกผาแตกตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม อำเภอทองผาภูมิ ซึ่งก็เป็นอุทยานแห่งชาติเดียวกับสันหนอกวัวนั่นแหละค่ะ
ทีมผมเดินประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ไม่เกินนั้น
ไม่เกิน
ไม่เกิน2 ถึง 2 ชั่วโมงครึ่งใช่ถ้าสภาพแบบนี้
ค่ะ ก็นี่คือจุดเริ่มเดินนะคะ สัญลักษณ์ก็คือ ต้นโพ <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้นาฬิกาเดินแล้วนะคะ เราจะดูว่ากี่กิโล ถ้าเรา สิ่งที่ต้องระวังก็คือผึ้งค่อนข้างเยอะนะคะด้านบน
แค่อยู่แถวนี้ก็มาตอมแล้ว
ใช่ไหม เนื้อหอมนะเราอ่ะ
ไม่ได้อาบน้ำไง
อ๋อเหรอ เนี่ยเป็นกุศโลบายของหนูที่หนูไม่อาบน้ำหรือเปล่า เวลาผึ้งยังไม่กล้าเข้าใกล้เลย ไอ้พวกตัวสะอาดสะอาดระวังให้ดี
ใครอาบน้ำเมื่อคืน
ทุกคนเลยอาบหมด ไป
บอกนิดนึงค่ะ ใครมาจากกรุงเทพให้ปักหมุดไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาแหลมเกริงกระเวียนะคะ
ไม้เต็งไม้ลัง
แถบนี้น่าจะเป็นเบญจพรรณไหม
ขาบินจพัน
เพราะว่าดูแห้งๆ ไม้ไผ่เยอะๆผสมผสม เดี๋ยวต้องดูว่าด้านบนเป็นป่าชนิดไหน ป่าแห้งมาก ตามสไตล์ของฤดูแล้ง คืออะไร
นี่ต้นนี้
นะ อ๋อเหรอ อ๋อเออ เห็นเขาบอกว่ากล้วยไม้เริ่มบานเหมือนกันเผื่อถ้าเจอชี้ด้วยนะ เห็นเจ้าหน้าที่บอกแต่แกว่ามีกล้วยไม้ด้วย
มีป้ายบอกด้วย
น้ำตกผาแตก
เขาบอก6 กิโลจากตรงนี้นะ
โอเค อุ้ย น้ำตกผาแตก6 กิโลจากตรงนี้ โอเคค่ะ นี่เดินมา500 เมตรมาถึงป้ายนี้ มีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะทางชัดมาก นะ1 กิโลแรก โอเค ดอกร่วงเต็มเลย ด้วยความที่เป็นหน้าแล้งแล้ว ใช่ เมื่อคืนมั้งเนี่ย อันนี้จุดไหมหรือว่ามันติดเอง มีโอกาสติดเองนะ แห้งขนาดนี้ก็ผึบเดียว1 กิโล ผ่านไป16 นาที เห็นไหมบอกแล้วว่าโลละ15ดอกร่วงเต็มเลยค่ะ เนี่ยต้นมันเนี่ยค่ะ ต้นนี้ เพียบ
เดินป่าหน้าแล้งเนี่ยสังเกตที่พื้นดีๆนะคะ จะมีดอกหลายชนิดที่ร่วงลงที่พื้นค่ะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่บนต้นไม้สูงๆเนี่ยเราก็มองไม่เห็นเนาะว่าดอกเนี่ยลักษณะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
นี่อะไรอ่ะมะเดื่อป่า ขนุนป่า
ลูกเริ่มสวย
กินได้ไหมจ๊ะ
กินได้ แต่มันจะไม่มีเนื้อนะ
อ๋อ อ่าฮะ
ไม่ มีแต่หนวด
ขนุนป่า
เดินป่าหน้าแล้งเนี่ยร้อนไหมร้อนมากนะคะทรมานสุดๆแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยมากกว่าเดิมด้วยค่ะวิธีการแก้ก็คือพยายามหาอะไรข้างทางดูไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้อะไรนะคะ
ปักษา
ฮะ ฝัก
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าเหรอ
อ๋อฝักลิ้นฟ้า
ฝักลิ้นฟ้า
แล้วลิ้นฟ้าเนี่ยเอาไปเผาไฟแล้วก็
ฝักลิ้นฟ้า
ทำการยำพริกเกลืออร่อยอร่อย
จริงเหรอ
จริง
ต้นอยู่ไหนอะต้นนี้เลยเนาะสูงๆเลยใช่ไหม
เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้
โอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงดอกไม้ร่วงแล้วไงมันจะทำให้เห็นดอกไม้ที่เราไม่เห็น อยู่สูงๆอะร่วงลงมาตรงนี้เป็นสีเหลืองใบใหญ่ๆ สวยนะ ดูสิ ใบใหญ่มาก ข้ามสะพานไม้แห่งที่สอง ข้างล่างไม่มีน้ำเลยอ่ะมันแห้งแต่น้ำตกมีแปลกจัง
การไปเที่ยวน้ำตกผาแตกมีทั้งแบบ one day trip แล้วก็เป็นแบบค้างคืนนะคะ ซึ่งวันนี้นัดจะเลือกแบบไปเช้าเย็นกลับนี่แหละค่ะ ระยะทางเดินเนี่ยก็คือไปประมาณ 7 กิโลเมตร แล้วก็กลับอีก 7 กิโลเมตรค่ะ
ข้ามสะพานไม้แห่งที่สาม
ที่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ เรื่องของผึ้งที่เยอะมากๆ เห็นผึ้งบินไหมคะ นี่ยังไม่ทันเดินไปไหนไกลเลยนะคะเนี่ย ทางเดินนั้นไม่ยากเลยค่ะ เป็นทางราบเกือบทั้งหมดเห็นไหมคะ ส่วนที่เป็นเนินก็เป็นเนินที่ไม่ได้ชันมากด้วยค่ะ ความสูงตรงนี้นัดวัดได้ประมาณ 500 เมตรจากระดับน้ำทะเลเท่านั้นนะคะ
โอ้โห กลิ่นใหม่ๆเลยอะนะ มันเหมือนมันเพิ่งไหม้เมื่อคืน
กลิ่นยังหอมอยู่เลยอ่ะ
ใช่ไหม้เมื่อคืน ทั้งสองฟากเลยเป็นไฟป่า
ยังหอมฟันอยู่หอมไฟอยู่เลย
เมื่อเข้าช่วงหน้าแล้งสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือไฟป่านะคะ จะสังเกตได้ว่าหลายๆอุทยานมักจะปิดในช่วงของหน้าแล้งค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยนะคะจำเป็นมากๆที่ต้องเปิดหน้านี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ นี่ไฟเพิ่งไหม้ไปเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ตรงนี้ไม่โดน สองฟากต้องหาจุดเชื่อมถูกต้องที่น้าบอกตรงนี้เชื่อม
เชื่อมไหม
เชื่อม นี่คือนี่ไง
เชื่อม
จุดเชื่อมมันต้องมีจุดเชื่อมอยู่แล้วมันถึงลามไปหากัน ข้างหน้าก็เชื่อม นี่ไงตรงนี้แหละเชื่อม ตรงนู้นก็เชื่อม โอเค
น่าจะเริ่มจากตรงนี้แหละ
เออฮะ ก็เลยลามเข้าตรงฟากนู้นต่อ
ใจควันสั่งเลย
อือฮึ มันเป็นฤดูกาลของมัน2 กิโลแล้วค่ะ2 กิโลใช้ไป34 นาทีตกประมาณ17 นาทีนะคะกับการเดินชิล แล้วก็ชมนั่นชมนี่ไปด้วย นั่นไงควันยังอยู่เลย
นั้นที่
นั่นมันเพิ่งไหม้
นั้นหน้าที่
เพิ่งดับ
ติดเป็นไอตัวตอไม้หรือขอนไม้ใหญ่ๆขึ้นมา
อ่าฮะ ตอไม้จริงๆด้วย อะไรอ่ะ มีไหลมีเหมือน
เหมือนในนั้น
เหมือน
เหมือน
พืช
นุ่นน่ะ
เหมือนนุ่น อุ้ย กระแตไต่ไม้ ตอนนี้นะคะผึ้งหลวงโผล่มาแล้วในกิโลเมตรที่2ค่ะอย่าเขี่ยอย่าปัด นะคะไปปล่อยเขานะคะเป็นผึ้งหลวงจริงๆด้วย ตัดน้ำนะคะผ่านประมาณ2กิโลมาจะเจอทางลัดน้ำซึ่งมีคนที่ห้าวหาญนะคะเขาก็จะไปปีนหินปีนตรงนู้นนะคะเห็นไหมคะ ตรงนี้เหมือนแคมป์ น่าจะมีการทำแคมป์นะคะ แคมป์อาจจะเป็นแคมป์เจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ ปกติริมน้ำหลายๆที่นะมักจะถูกเซตเป็นแคมป์เนาะเพื่อความสะดวกนะคะต่อการค้างคืน โดยที่มีน้ำใช้ ในการประกอบอาหารบ้าง อาบน้ำบ้าง แล้วแต่ ด้วยความที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงของหน้าแล้งนะคะ ป่าเนี่ยก็จะเริ่มผลัดใบ ไม่ใช่เฉพาะแต่ป่าอย่างเดียวนะคะดอกไม้ก็เช่นเดียวกันค่ะดอกไม้ที่บานในต้นไม้สูงๆอะที่บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นนะตอนนี้ก็เริ่มร่วงลงสู่พื้นนะคะนัดเดินมาเนี่ยเจอทั้งดอกสีแดงเนาะ สีม่วงนะคะสีเหลืองใบใหญ่ๆแล้วก็นี่ก็คือดอกอีกแบบหนึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกอะไรเดี๋ยวนัดขอไปถามผู้เชี่ยวชาญนิดหนึ่งนะคะ มีคนบอกว่าหน้าแล้งไม่น่าเดินป่าก็คงจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะนัดชอบในป่าทุกๆหน้าค่ะเพราะว่ามีอะไรให้ดูเนาะอย่างเช่นดอกนี่แหละที่นัดเห็นว่าตอนแรกมันอยู่บนต้นสูงสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองไม่เห็นแต่หน้าแล้งเราจะเห็นค่ะเพราะว่าเขาจะร่วงลงสู่พื้นนะคะ เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะ
เดินมาถึงจุดที่ต้องข้ามน้ำกันอีกแล้วค่ะ เดินระวังระวังหน่อยนะจ๊ะ
นาฬิกาจับได้เกือบ3กิโลแต่น้ำตกผาแตกป้ายบอกว่าอีก4กิโลมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น7กิโลอย่างที่ เจ้าหน้าที่บอกก็ได้นะคะ ไอเห็ดถ้าไม่มีน้ำก็จะสภาพนี้นะคะ เถาวัลย์ยักษ์
ทุกคนอาจจะสังเกตว่าไม่ค่อยที่จะเห็นแดดสักเท่าไหร่เนื่องจากต้นไม้มีเยอะค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ร้อนนะคะ อากาศนี่อ้าวมากๆเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก ดอกเอื้อง โหอย่างโหดเลยอะ เห็นไหมคะนี่คือไผ่หนาม เกี่ยวเข้านี่ร้องเลยนะ ไผ่หนามทั้งนั้นเลย ต้องระวัง แต่เขาเคลียร์พื้นที่ให้ละ ไผ่หนามหมดเลย ป้ายน้ำตกผาแตกก็มีเป็นระยะระยะค่ะ เจอจุดบริเวณของไฟป่าอีกแล้วนะคะเมื่อคืนน่าจะมีไฟป่าอย่างหนักหน่วง
เจอร่องรอยไฟไหม้อีกแล้ว
ใช่ อันนี้ไม้เต็ง ตามมาค่ะ
จะพาไปไหนเนี่ย
ไปน้ำตกผาแตกค่ะตอนนี้เดินไปแล้ว4 กิโลครึ่ง ทางชัดมาก อากาศ
อากาศร้อนมาก
สบายสบาย มีแบบว่าจิ้งเหลนอ่ะเยอะมากเลยวิ่งไปวิ่งมาระหว่างทาง เป็นดงจิ้งเหลน ป่าแห้ง แต่ว่าเจอดอกไม้เยอะเลยค่ะ1 ชั่วโมงกับอีก25 นาที ตอนนี้เหลืออีก2 กิโลจากจุดนี้เพราะฉะนั้นก็ตีไปว่าจะถึงประมาณ 7.5 ถูก 7.5 ค่ะ 7.5 ก็ตีเป็น2 ชั่วโมงจริงๆถ้าอย่างนั้นแล้วนะ
เขาดาวสู่ 2 กิโลเมตรสุดท้ายค่ะ ตอนนี้เราข้ามน้ำกันอีกแล้วนะคะ น้ำเนี่ยยิ่งอยู่ข้างในก็ยิ่งใสขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มันหักกันเนาะ มันหักตรงนี้ แล้วก็ลงมา มีลวดลายนะคะ เอาละค่ะเข้าสู่ประตูผาแตกแล้วนะคะ ไปผ่านประตูค่ะ
อ๋อไซคือล้อมต้นในเหรอ
ใช่ค่ะไซก็จะดูดกินแร่ธาตุจากต้นด้านใน ต้นด้านในจะตายถูกต้อง ที่เหลือเนี่ยเป็นไซหมดแล้วที่มันครอบอยู่อีก ต้นในเดี๋ยวก็ตายอาจจะตายแล้วด้วยก็ได้
ตายแล้ว
อาจจะตายแล้ว
โดนยึดไปแล้ว
เหรอ
ยังไม่ตาย
แต่ว่าเริ่ม
เริ่มไหม
ใบ
เนี่ยอันนี้ใส่เนี่ย
มันแค่ไม่มีใบบางส่วน
ใช่
เพราะว่าข้างบนถ้าเป็นใบเหลือจะส่วนใหญ่จะเป็นใบไทรแล้วนะ
ไม่ตังสายังมี
ยังมีไหม
อยู่ใช่ ยังมีกิ่งที่มีใบอยู่ ใช่ไหมตะแบกเนาะ
ข้างในเป็นกระแบก
ตะแบก
เออ มีคนเอาทับมากางข้างล่างนี่นะ ทำแคมป์
แล้วเราจะยังไงนะ
เราจะต้องเดินไปที่
ตรงนี้คือทำแคมป์
นี่ไงไปทางนี้
ไปตรงนี้
แต่เราอย่าไป
กลับไปเอา
ไปทางไหนเอ่ย ไม่รู้ทางแล้วพี่อ่ะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลประมาณ200 เมตร
200 เมตรอ๋อ
เนี่ยครับเลาะเนี่ยมันเป็นทาง
ได้ขอบคุณมากเลยนะ
แล้วไปเปียกไหมเนี่ย
ไม่เปียกครับไม่เปียกเป็นบนบก
บริเวณนี้เป็นจุดที่คนที่มาค้างคืนจะต้องมาตั้งแคมป์กันที่นี่นะคะ ส่วนน้ำตกผาแตกจะต้องเดินเลาะทางซ้ายไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ
จุดนี้ต้องเลาะ โอ้ ถ้าไม่อยากเปียกก็ ค่อยๆเดินนะคะ
เลาะเลียบน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่อยากลงน้ำก็ปีนหินตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็หินค่อนข้างคมนะคะ
200 เมตรสุดท้ายจะเป็นแบบเลาะๆหินมาหน่อยนะคะ ปีนป่ายนิดหน่อย แล้วก็จะถึงน้ำตกน่าจะใกล้แล้วค่ะ
ตอนนี้นาฬิกานัดจับได้ 7 กิโลกว่าแล้วนะคะ เนื่องจากว่าจุดเริ่มเดินมาจนถึงแคมป์เนี่ยก็ 7 กิโลแล้วค่ะ แต่ว่าต้องเดินไปที่น้ำตกอีกเนาะ ทางเดินมาตอนแรกไม่ชัน แต่ตอนนี้เริ่มมีความชันนะคะ เริ่มต้องปีนหินค่ะ
แล้วว่านั้นเริ่มเห็นน้ำตกแล้วค่ะ ตอนนี้เดินมา เกือบ 7.8 กิโลนะคะ ไม่ใช่6นะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ มีเชือกให้เกาะนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะนัดมือเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวขอถือกัน ไป เกาะเหนี่ยวเชือกลงไปปลอดภัยที่สุดนะคะ เพราะว่าทางมันค่อนข้าง ชันลงเนาะ ตะกี้เราลงมาเยอะเหมือนกัน นั่นหมายความว่าขาขึ้นนะ เราจะต้องใช้เวลานะคะ ตอนนี้นะคะเดินมาประมาณ 7.8 กิโลอะค่ะ เดินเป็นทางลาดมาประมาณ 7.3 ค่ะ แล้วก็เดินต่อไปอีกประมาณ 400 เมตรนะคะ เราจะเดินมาถึงน้ำตกผาแตกนะคะ ใช้เวลาเดินไปถึง 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เนื่องจากว่าช่วงกิโลท้ายๆเนี่ยจะเสียเวลาในการปีนป่ายนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันดีกว่าว่าสวยหรือเปล่า คุ้มค่าหรือเปล่าค่ะ
ในที่สุดเราก็เดินมาถึงน้ำตกผาแตกกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำตกผาแตกชั้นที่1ค่ะ จุดนี้จะมีแพให้ล่องเข้าไปใกล้ๆน้ำตกเพื่อถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราถ่อแพนะคะ เข้ามาใกล้น้ำตกให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะจะถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ราชินีผึ้ง
มันเห็นหรือเปล่าเนี่ยในกล้องเนี่ย
ควีน
เยอะมาก
คะควีนบีค่ะ เหมือนรู้สึกเหมือนโดนต่อยมาด้วยเนี่ย รู้สึกเจ็บๆ
อย่าไปตบนะ
ดูปริมาณผึ้งที่เกาะสิคะ ชั้นนี้ผึ้งเยอะมาก น้ำตกผาแตกมีด้วยกัน 4 ชั้นนะคะ ไม่ได้มีแค่ตะกี้เนาะ ตอนนี้เราขยับขึ้นมาอยู่ที่ชั้นที่2แล้วค่ะ
เออ ลื่นไหมลื่นไหมไม่ลื่นใช่ป่ะ โอ้ถอยถอย
น้ำตกผาแตกมีลักษณะเป็นน้ำตกหินปูนนะคะ ดังนั้นแล้วจะไม่ลื่นค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีตะไคร่น้ำเกาะอะไรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น้ำที่ไหลเนี่ยบางทีมันก็แรงบ้างเนาะ ดังนั้นก็ทรงตัวดีๆนะคะ
ใช่ ตรงนี้สวยมาก
ปีนต่อขึ้นไปที่น้ำตกชั้นที่3ค่ะ ชั้นนี้ได้ชื่อว่าเป็นชั้นที่สวยที่สุดของน้ำตกผาแตกนะคะ ส่วนด้านบนนู้นที่เห็นลิบๆ อันนั้นคือชั้นที่4ค่ะ
คะ
มีอะไรไหม
ไปยังไง โอเคค่ะ จบแล้วนะคะกับการชมน้ำตกผาแตกและตอนนี้เรากำลังจะบดออกไปค่ะ challenge ของเราคือบ่าย 2 โมงนะคะ เอาละ ค่ะ เวลาปกติคือบ่าย 2:30นะคะ ลองดูว่าเราจะได้ตาม challenge หรือไม่ นะคะ ตอนนี้กดนาฬิกาแล้ว นาฬิกาเดินเรียบร้อยค่ะ ม้าเร็วของเราพอบอกบ่าย 2 <laughs> อัดแล้วนะคะ ไป ร้อนมากค่ะ ตอนนี้เราเดินออกมาถึง ทางออกแล้วนะคะ อยู่ข้างหน้าอีกประมาณแค่ 300-400 เมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าต้องรอรถมารับอีกไหมนะคะ ขา ขึ้นน่ะ 2 ชั่วโมง กว่าเลยอะ2 ชั่วโมงเท่าไหร่จะไม่ได้40มั้ง เดินไปถึงน้ำตกนะคะ ขาลงใช้เวลาไปประมาณ1 ชั่วโมง 45 นาทีได้กะเวลาแล้วน่าจะประมาณ45 ถึง 47 เพราะมันร้อนมากค่ะ ลงมาถึงบ่าย 2:30เดี๋ยวคงต้องรอรถมารับนะคะ แล้วก็ กลับไปอาบน้ำที่หน่วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ไปนอนอีกหน่วยหนึ่งค่ะ พรุ่งนี้มีนัดกันที่ลำคลองงูค่ะ